สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้คำนางก็จะมาชงนมให้นิชาค่ะ อานิชาอายุเจ็ดเดือนนะคะ นมจะชงให้นิชานะคะ อันดับแรก ใส่น้ำร้อนสองออนนะคะ กดไป เช็คก่อนนะคะ น้ำร้อนสองออนนะคะ จากนั้นใส่นมห้าช้อนนะคะ ใส่นมห้าช้อน นมผง ยี่ห้ออะไรลูกลูกกินยี่ห้ออะไร หืม ใส่นมผงนะคะ ห้าช้อน ห้าช้อนพอดีนะคะ one นั่นหนึ่งช้อนแล้วนะคะ หนึ่งช้อน อ่าหนึ่งช้อนแล้ว สองช้อน หืมหืม สองช้อนนะคะ สามช้อน สี่ช้อน ห้าช้อน เสร็จปิดฝาให้สนิทนะคะ เยอะเยอะ จากนั้นเราก็เอาจุกมาปิด ปิดก่อนนะ ปิดกันนะคะ อารุกุกุ ก็เขย่า เขย่าดึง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 เขย่าเสร็จให้นมละลายนะคะ จากนั้นป้าก็จะ ใส่น้ำต้มสุกค่ะ ใส่น้ำต้มสุกลงไป ปริมาณ ให้พอดีอ่าพอดีให้ดีพอดีถึงห้าออนนะคะห้าหรือหกออนนะคะทุกคนอ่าโอเค very good good job นะคะ ปิดฝา จึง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 เขย่านิดหน่อยนี่นะคะ ปริมาณก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ชงไว้ สำรองไว้ให้นิชานะคะ เพราะว่าตอนนี้นิชาเปลี่ยนจุกจากไซส์ S เป็นไซส์ M แล้วก็จะกินเยอะ ไม่ใช่กินเยอะนะ กินหมดเร็วนะคะ ในกบขวดนี้กินหมดเร็ว เพราะว่า จุกขยายหัวจุกเพิ่มขึ้น มันก็เลยกินหมดเร็วเนาะโอเค เรียบร้อยแล้วนะคะ คลิปนี้ก็ชงนมให้นิชาเรียบร้อยแล้ว ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้นิชาด้วยนะคะอ่ะบ๊ายบายนะ บ๊ายบายค่ะ ดื่มนมกันเถอะ ดื่มเยอะๆแล้วโตไวๆดื่มเยอะๆแล้วก็โตไวๆดื่มนมกันเถอะ ดื่มเยอะๆก็โตไวๆดื่มเยอะๆก็โตไวๆสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบายมั่วมั่วมั่ว มั่ว